นี่ไงครับสภาพรถไฟความเร็วสูงสามร้อยกิโลเมตร ต่อชั่วโมงของเขมร ที่บอกว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงที่เร็วกว่าของไทยทันสมัยกว่าของไทย คือรถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟที่เขมรเพิ่งซื้อมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ทำ มาทำสีใหม่ รีโนเวทใหม่ว่างั้นเถอะ ก็เป็นช่างไทยแหละที่มาทำให้ แล้วก็วิ่งวิ่งไปแล้วก็ไปเจอกับ สายไฟที่มัน พาดข้ามทางรถไฟ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าของเขมรเนี่ยเขาไม่รู้หรือไงว่าตรงนี้ต้องทำให้มันสูงขึ้น เมื่อรถไฟมามันก็จะกลายเป็นภาพที่เห็น คือมันก็แบบ มันมันรถไฟเนี่ยไปเกี่ยวนะครับแล้วก็ทำให้ สายไฟเราที่ตกลงมาแล้วก็ทำให้มันเสียขบวน รถก็รถไฟก็ต้องจอด เพื่อมาตรวจดูความเสียหายคือวิ่งไม่ทันไรก็พังเสียแล้วถ้าพูดกันตรงๆนะ คือครั้งหนึ่งเขมรเคยพูดพูดใส่ พูดให้ร้ายไทยนะครับถ้าพูดกันอย่างนี้คือ อ บอกว่าไทยเนี่ย มีสายไฟที่พลุงพลังตามท้องถนนไม่เหมือนที่เขมรมันไม่มี ซึ่งงานนี้ หลังจากที่มีภาพเผยแพร่ออกไปกลุ่มคนที่บอกว่าไทยมีสายไฟ พาดตามพาดตามถนนแบบรถลุงลังเนี่ยคือเงียบกริบไปเลยคือพูดอะไรไม่ได้ คือขี้คุยไว้เยอะว่าง่ายๆนะ ผมไม่รู้ว่ารถไฟ ขบวนนี้เป็นรถไฟความเร็วสูงความเร็วสูงกว่าของไทย แต่พอออกมาวิ่งได้ไม่นานก็ต้องกลับไปซ่อมใหม่เอาไปทำใหม่หมดแหละ เพราะว่าสภาพอย่างนี้ก็ โอ้โหไม่อยากจะพูดเลย การไฟฟ้าของเขมรก็ต้องมาเสียเงินซ่อมอีกละไม่รู้ว่าจะตามช่างไทยไปซ่อมให้หรือเปล่า คือมันหน้าแตก หมอไม่รับเย็บแต่พูดกันตรงๆ สำหรับรถไฟเนี่ยนะ เขมรไปซื้อมาจากญี่ปุ่นตอนที่ไทยได้รับมาเนี่ยคือไทยได้รับมาฟรีๆ ก็หาว่าไทยเนี่ยแบบ ซื้อของเก่ามาซื้อเศษเหล็กมาไอ้ได้รับของเก่าได้รับเศษเหล็กบริจาคมาจากญี่ปุ่น แต่ตัวเองอ่ะก็กลับไปซื้อเอาไปซื้อเศษเหล็กเหล่านี้แหละมาเอามาทำใหม่ คือพอซื้อมาแล้วก็คิดว่าจะทำแบบไทยอ่ะคือปรับปรุงรีโนเวททำสีใหม่ตกแต่งโน่นนี่นั่น แต่บังเอิญว่าช่างของเขมรฝีมือไม่ถึง ก็เลยต้องมาขอร้องอ้อนวอนให้ช่างไทยนี่ไปช่วยเหลือ นะครับผมก็แบบไม่ค่อยพอใจอ่ะไม่รู้ช่างไทยไปทำให้ทำไม ทำไมไม่ปล่อยให้เขมรทำเองเลย เพราะว่ามีหลักฐานในกำแพงอยู่แล้วมีลูกรถไฟในกำแพงอยู่แล้วว่าทำได้ทุกอย่างเป็นต้นกำเนิดอ่ะ โอ้ นี่คือสิ่งที่เขมรบอกเป่าประกาศว่าเหนือกว่าไทย สามารถทำเหนือกว่าไทยได้ รถไฟความเร็วสูง สูงกว่าของไทย แต่ว่าพลาดท่ากับสายไฟที่มันพาดมา คือเวลาเขมรจะเอารถไฟออกไปการรถไฟของเขมรนี่ไม่ได้ประสานงานกับการไฟฟ้าของเขมรบ้างหรือไงว่า ห้ามมีการพาดสายไฟตรงบริเวณทางรถไฟ หรือยังไงก็ไม่ทราบ หรือไม่คิดเลยถึงหรือไม่คิดถึงเรื่องนี้เลย คือตั้งใจจะโชว์อย่างเดียว ตั้งใจจะโชว์อของอย่างเดียวว่าเออนี่คือของฉันนะ คือเลยไม่คำนึงถึงสิ่งต่างๆที่จะตามมา ภายหลังจากมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมา ชาวเน็ตเขมรเงียบกริบ ไม่พูดไม่จาอะไรเลย หรือยังไง หรือว่ากลัวรัฐบาลจะเข้ามาจับถ้าวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ คือแบบสิ่งที่ชาวเขมรนั้นพยายามที่จะเอาชนะไทยมันมันมันทำไม่ได้สักอย่างแหละ มันล้มเหลวหมดเลยแหละนะครับ ก็คงจะทำได้แค่นี้แหละ จบที